จะมาสอนเทคนิคเนาะสอนเทคนิคการนำใช้ RSI เนาะทุกคนเนาะด้วยงบ สามร้อย เหรียญเนาะจะมาเทรดให้เบิ่งเนาะสำหรับเทคนิค RSI เนาะมั่นใจเนาะได้เนาะตามขายเลย เพราะว่าหยังเพราะว่าเฮาเบิ่งตามมาเส้นของ RSI เนาะมันหักลงมาเนาะมีโอกาสที่จะลงมาปิดแดงได้เพราะว่ามันทะลุเส้นลุ่มสุดเนาะมันลงมาแบบมีการทะลุเส้นลุ่มสุดแน่นอน มันจะดิดลงมาเป็นแดงเนาะเฮาเบิ่งตามตัวเส้นเนาะอันนี้บ่ได้วิเคราะห์ตามแท่งเทียนเนาะเฮาจะวิเคราะห์ตามเส้น RSI เนาะทุกคนเนาะเขาจะมาเบิ่งนำกันเนาะเบิ่งว่าจะสามารถลงมาตามวิเคราะห์บ่เนาะเพราะว่าการเทรดเนาะเราต้องได้ใช้หลักการในการวิเคราะห์อย่างละเอียด จึงสามารถที่จะมีโอกาสสร้างกำไรนะบ่แม่นว่าจะเข้ามาหนึ่งมื้อสองมื้อแล้วไปเทรดเลย all in เลยแน่นอนเสียเนาะบ่ได้กำไร ดังนั้นถ้าว่าจะเทรดเอากำไรจากทุกแพลตฟอร์มเนาะต้องศึกษาให้ดีเนาะจึงสามารถสร้างกำไรเนาะถ้าว่าบ่บ่บ่ศึกษาเรียนรู้แนะนำบ่ต้องมาเทรดเนาะบ่ต้องมาเทรดโอเคตอนนี้เนาะตามขายเลยขายรัวๆเนาะมั่นใจแฮงตรงนี้เนาะเพราะว่าหยังจึงเอิ้นว่าเป็นออเดอร์มั่นใจ เพราะว่าเส้น RSI นะมันหักลงมาแบบซื่อๆเนาะมีโอกาสที่จะลงมาปิดแดงได้แบบมั่นใจเลยเขาจะเบิ่งตามเส้นเนาะมันทะลุเส้นเส้นลุ่มสุดลงมาเนาะมีโอกาสที่จะลงมาปิดแดงได้เนาะก็เลยตัดสินใจกดขายเนาะเบิ่งว่าจะสามารถลงมาได้บ่เนาะตามที่เฮาวิเคราะห์เนาะสำหรับคลิปนี้แม่นจะมาสอนเกี่ยวกับการนำใช้ RSI เนาะถ้าว่าผู้ใดที่เบิ่งจนจบเนาะน่าจะมีกำไรและน่าจะสามารถสร้างกำไรได้เนาะเพราะว่าเขาจะมาสอนอย่างละเอียดเนาะสำหรับการนำใช้ RSI เนาะอันนี้คือ statement เนาะการเทรดเมื่อกี้ก็ถือว่าบวกมาหลายเนาะงบ สามร้อย ตัวนี้ได้ หกร้อยปลายเนาะอีกจากประมาณหนึ่งออเดอร์สองออเดอร์เราจะได้หยุดเนาะทุกคนเนาะออเดอร์นี้เก้าสิบห้าเหรียญเนาะโอเคเริ่มหักขึ้นไปเนาะเส้นเริ่มหักขึ้นไปตามซื้อเลยอ่าตามซื้อขึ้นไปเลยถ้าเบิ่งเส้นเนาะเบิ่งเส้นถ้าว่าผู้ใดที่จะสังเกตเส้น RSI แนะนำให้ซูมต้องซูมให้มันใกล้ๆซูมให้มันย่อลงมาแล้วจึงสามารถที่จะเห็นได้ชัดเจนว่ามันจะขึ้นหรือว่ามันจะลงถ้าว่าเส้นมันหักขึ้นไปแนะนำให้ตามซื้อเลยมีกำไรเนาะถ้าว่าเส้นมันหักลงมาให้ตามขายเลยถ้าว่ามันทะลุเส้นกลางทะลุเส้นลุ่มทะลุเส้นถึงให้ตามมันไปเลยมีโอกาสที่จะสร้างกำไรได้เนาะตอนนี้ได้เจ็ดร้อยปลายเนาะเจ็ดร้อยปลายจากงบสามร้อยเหรียญเนาะตอนนี้ได้เจ็ดร้อยปลายก็คือได้กำไรเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเขาจะมาเก็บออกประมาณจากหนึ่งออเดอร์เขาจะได้หยุดเนาะทุกคนเนาะอันนี้เป็นคลิปที่สร้างขึ้นมาให้หลายๆคนที่กำลังเทรดในกระดานเทรดของ BX Trade เพื่อเป็นแนวทางในการวิเคราะห์กราฟเนาะโอเคออเดอร์นี้เนาะเป็นออเดอร์สุดท้ายเนาะออเดอร์สุดท้ายเนาะตามซื้อเลยซื้อรัวๆเนาะเพราะว่าหยังเขาเบิ่งตามตัวปลายของเส้น RSI มันทะลุเส้นอ่าเส้นลุ่มเนาะมันทะลุขึ้นไปแบบนี้หมายความว่าแฮงซื้อเข้ามาหลายเนาะมันมีโอกาสที่จะทะลุขึ้นไปปิดเขียวได้แน่นอนจะมาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันจะเป็นไปตามที่เฮาวิเคราะห์บ่เนาะให้ติดตามเบิ่งเนาะ ອັນນີ້ແມ່ນເອົາກໍລະນີ R S I เนาะมาให้เบิ่งเนาะ ยังมีหลายเทคนิคเนาะแต่ว่าเราจะมาสอนเทคนิคทีละเทคนิคให้เบิ่งเนาะก็ถือว่า win เนาะ win ได้กำไรเนาะจากงบ สามร้อย เหรียญตัวนี้ได้ แปดร้อย ปลายเนาะนี่คือ statement การเทรดเมื่อกี้โดยการนำใช้ R S I เนาะถ้าว่าผู้ใดที่จะเทรดแนะนำให้ศึกษาให้ดีเนาะถ้าว่าบ่ศึกษาแนะนำบ่ควรเทรดเนาะ ทุกๆการเทรดเนาะมีความเสี่ยงเท่าๆกันเนาะทุกคนเนาะบ่ว่าจะเป็น Forex อ่า Binary Option I Q Option ทุกอย่างเนาะมีความเสี่ยงเท่ากันเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเราบ่มีความรู้เราไปเทรดโดยที่บ่ได้ศึกษาเรียนรู้อย่างเข้าใจ แน่นอนอัตราเสียมันจะหลายกว่าเนาะทุกคนเนาะถ้าว่าเราเข้ามาแล้วเราพร้อมที่จะศึกษาเรียนรู้เข้าใจตลาด แน่นอนเราไปเทรดในกระดานเทรดใดเราก็สามารถสร้างกำไรได้เนาะอันนี้บ่ได้แนะนำไผบ่ได้ชักชวนเนาะถ้าว่าผู้ใดที่จะมาสร้างเงินสร้างคำจากการเทรด แนะนำอย่างเดียวก็คือศึกษาให้ดีจึงสามารถสร้างกำไรได้เนาะถ้าว่าเข้ามาแบบบ่อยากศึกษาเรียนรู้แนะนำบ่ควรเทรดไปเฮ็ดแนวอื่นดีกว่าเนาะทุกคนเนาะ